กางอาณาเขตโชว์ไปหน่อย
無量空処。
The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม7บาท Free Fire PUBG Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น 7 บาททั้งเซิร์ฟเอเชีย global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Mheenoi Gamer กับเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ แล้วก็ในวันนี้เลย Final Boss เกาเทอร์เนี่ยก็กำลังจะเข้าเซิร์ฟเอเชียในวันนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไปแนะนำ1ทีมนะครับที่จะไปปราบบอสเกาเทอร์ได้นะครับแบบง่ายๆเลย คนไหนที่อยากจะเล่นง่าย ๆ หรือว่าอยากจะลงง่าย ๆ แล้วก็มีของระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นทีมนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นทีมอะไรนะมานะครับไปดูทีมกันก่อน นี่นะฮะเป็นทีมนี้เลยคนไหนที่จะงงว่าอ้าวพี่ทำไมแบบใช้ทีมนี้มันจะไหวเหรอมันไหวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลงให้ดูนะแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยผมจะทำตอนเซิร์ฟเปิดก่อนนะครับก็คือยังไม่ปิด เอ้าจานแล้ว <laughs> ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเซิร์ฟปิดเนี่ยมันคงไม่มีช่วงนี้ออกมาหรอกจานซึ่งบอสเกาเทอร์เนี่ยยังไม่มาผมก็จะมาแนะนำทีมก่อนทีมนี้แหละนะครับเป็นทีมที่ไวที่สุดแล้วที่จะจัดการเกาเทอร์ได้ก็จะมีเจ้าคิงฟ้าปีกมีตัวของฟลาวดินนะครับแล้วก็มีตัวของป๋าเฉอะวันมีตัวของเจลิโก้ฟ้า ซึ่งเจลิโก้ฟ้าเนี่ยเป็นตัว boost damage จาก passive ของตัวนางนะครับคนไหนที่ยังไม่รู้นะนี่เลยนะครับ passive นี้เพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับโจมตีของตัวละครสายฟ้านะครับก็คือสายสีฟ้านะไม่ใช่สายฟ้า <laughs> เป็นตัวสายสีฟ้าหรือว่าสายว่องไวนั่นเองนะครับแล้วก็มีป๋าเฉอะวันเป็นตัว damage ใน phase 2ซึ่งป๋าเดอะวันเนี่ยจะเป็นตัวที่ boost damage ใส่ตัวของเกาเทอร์ใน phase 2ได้นะครับ แล้วก็คิงฟ้าปีกเนี่ยนี่คือ damage หลักของทีมนี้เลยไม่ใช่ป๋าเดอะวันนะแต่เป็นคิงฟ้าปีกคิงฟ้าปีกเนี่ยคือ damage หลักของทีมนี้เนื่องจากว่านี่เลยนะฮะ ulti ของคิงฟ้าเนี่ยก็คือการตีหมู่ไปแล้วก็จะมอบเอฟเฟกต์บึงพิษให้กับตัวเองด้วยเป็นเวลา2 turn เนี่ย เอฟเฟกต์บึงพิษเนี่ยเมื่อเริ่ม turn ของอีกฝ่ายนะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 60% ของ damage ทั้งหมดนี่เป็น key ของทีมนี้เลยนะครับคือ ulti นี้นะถ้าคนไหนที่ยัง ulti level ไม่ 5 หรือว่าไม่ max เนี่ยก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นนะครับแต่ก็จะลองก็ลองได้นะแต่ผมแนะนำว่าให้เป็นเลเวล5หรือ max ดีกว่าเพราะว่ามันจะแรงกว่าไงบึงพิษมันจะแรง ทำไมถึงต้องเป็นเลเวล5เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ulti ของคิงเนี่ยตั้งแต่เลเวล1เลยดูจากรูปนะที่เลเวล1เนี่ยความแรงของ ulti จะอยู่ที่ 300% เลเวล2จะอยู่ที่330เลเวล3จะอยู่ที่360เลเวล4จะอยู่ที่ 390 ทั้ง4เลเวลเนี้ยผมคิดว่ามันยังไม่เท่าไหร่นะครับมันยังไม่ค่อยแรงมากถ้าไป burst damage ใส่บอสเนี่ยอาจจะไม่ตายก็ได้ ส่วนบึงพิษทั้ง4เลเวลเนี่ยมันจะสูงสุดอยู่ที่48ซึ่งผมคิดว่ามันยังไม่แรงพอถ้าเป็น 50% ขึ้นไปเนี่ยมันจะแรงกว่าไงก็คือเลเวล5ถึงเลเวล6นะครับ ส่วนพวก skill ปกติเนี่ยผมก็ยังคิดว่าไม่ค่อยสำคัญนะจะไปสำคัญที่ ulti มากกว่านะครับตัวนี้ passive ก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ส่วนตัว key ของทีมอีกตัวหนึ่งเลยก็คือตัวนี้เลยปลาวดินฟ้า นี่คือตัว key ของทีมไม่ใช่ ulti key แต่เป็นตัว key เลยตัวนี้ จาก passive ของตัวเองถ้าหากตัวมันตายเนี่ยมันจะเพิ่มเกณฑ์ ulti ให้กับทั้ง2ตัวข้างๆ แบบเต็มหลอดเลยอ่ะ ใน turn แรกเราก็ใช้ป่าตีไปเลยนะครับตีไป2 skill ก็ได้ยิ่งรวมการ์ดได้ยิ่งดีแต่ว่าไม่น่าจะรวมหรอกเพราะว่าคิงฟ้าไปอยู่ตัวแรกไง ก็ใช้ป่าตีไปก่อน2 skill แล้วก็ตามด้วย ulti ของคิงแน่นอนเลยว่าเกาเทอร์เนี่ยตายชัวร์เปอร์เซ็นต์การตายนี่คือสูงมากเมื่อเข้า turn เกาเทอร์เนี่ย รับรองนะฮะตัวระเบิด พอเข้า phase 2เนี่ย ulti ของป๋าก็ยังเหลืออยู่ใช่ไหมแล้วก็ใช้ป๋าเนี่ยแหละ burst ulti ไปเลยใน phase 2นะครับแล้วก็ตามด้วย skill อะไรก็ได้นะครับ2 skill นะฮะ ถ้าอีกฝ่ายไม่ตายเนี่ย พอเข้า turn ของเกาเทอร์มันจะยังเหลือเอฟเฟกต์บึงพิษอยู่จาก phase ที่แล้วรับรองว่าใน phase เนี้ยเกาเทอร์ตายชัวร์นะฮะเพราะว่า ulti ของคิงฟ้าเนี่ยบึงพิษเนี่ยค่อนข้างแรงมากเดี๋ยวเราไปดูกันตอนเซิร์ฟเปิดแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวผมจะไปบอกอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันว่าเกาเทอร์มันทำอะไรได้บ้างข้อควรระวังคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนเซิร์ฟเปิดแล้วกันนะโอเคแล้วไว้เจอกันตอนเซิร์ฟเปิดนะครับทุกคน
2,000 years later.
โอเคนะครับทุกคนมาแล้วนะฮะก็รอกันตั้งนานนะกว่าเซิร์ฟจะเปิดนะครับผมก็นั่งรอมาแบบไปวิ่งได้ 2-3 รอบแล้วอะครับผมเกมยังไม่เปิดเลยนะฮะซึ่งเกมเปิดแล้วเนี่ยเราก็ไปลงบอสเกาเทอร์กันต่อเลยซึ่งคลิปนี้ผมก็จะลงวันนี้แหละมา เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่นมายากลให้ทุกคนดูว่ามันจบไวขนาดไหน นะฮะนี่เลยบอสเกาเทอร์ของเรานะหรือว่าโกเทอร์นั่นเองนะครับก็เป็นระดับ legend เลยบอกเลยว่าของจริงตัวนี้ผมจะพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับคนไหนที่จำไม่ได้แล้วก็อาจจะไม่ได้ดูคลิปที่แล้วที่เป็น Final Boss โกเทอร์ของผมนะก็เดี๋ยวจะมาพูดในเซิร์ฟเอเชียอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ตัวของโกเทอร์เนี่ยนะครับใน phase แรกเลยต้องตีตัวมันก่อนเป็นตัวแรกลูกน้องทั้งสองตัวข้างๆเนี่ยอย่าไปตีมันนะครับเพราะว่ามันจะมีการ buff นู่นนี่นั่นไงก็อย่าไปสะกิดมันละกันนะครับแล้วก็ต้องจบภายใน3 turn ด้วยใน phase แรกนะนอกจากว่าจะมี skill โจมตีหมู่นะครับถ้าไม่จบภายใน3 turn เนี่ยลูกน้องทั้ง2ตัวข้างๆมันจะ taunt ได้ไงเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากว่าต้องตีตัวมันนะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอเข้า phase 2เลยตัวของโกเทอร์ก็จะมี passive เอ้าทำไมผมแบบ ไม่เข้าไปดู skill ให้ทุกคนดูอะ นี่นะครับ passive นี่ เมื่อโกเทอร์ไม่ได้รับ damage เนี่ยใน turn ถัดไปตัวของโกเทอร์จะฟื้นเลือดนะครับถึง 100% เลยก็คือเต็มหลอดนะ เป็น passive ที่ต้องระวังด้วยอันนี้ก็แนะนำว่าคนไหนที่ยังไม่แบบไม่มีทีมอย่างผมในคลิปนี้ก็ต้องใช้ทีมอย่างเดียเน่หรือว่าเป็นป่าฟ้าเฉอะวันที่เป็น damage ตัวเดียวนะฮะหรือว่าเป็น ในทีมทุกคนต้องมีเดียเน่นะครับแล้วก็มีตัวละครที่ตีหมู่อ่ะอย่างเช่นตัวอะไรก็ได้ตีหมู่ก็จะช่วยได้เยอะนะ ส่วน skill ทั้ง2 phase มันก็ไม่เท่าไหร่อะครับ นะฮะทั้ง phase แรกแล้วก็ phase 2 skill มันก็ไม่เท่าไหร่นะ phase แรกหลักๆเลยก็คือเลื่อนขั้นการ์ดแล้วก็จะใบ้ skill เรานะครับจาก skill นี้ ส่วน phase 2เนี่ยจะเน้นไปทางสายโจมตีแล้วนะครับแล้วก็จะมี debuff ด้วยนะฮะแต่หลักๆเลยของ phase 2ก็คือ passive นี้แหละต้องระวังด้วยนะอันนี้ เราก็ไปจัดการเกาเทอร์กันดีกว่านะครับระดับ legend คิดว่าเก่งมากมั้งนี่เจอทีมนี้เข้าไปบอกเลยว่า 2-3 turn จบนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันคนไหนที่ยังไม่มีของก็อย่าพึ่งแล้วกันนะทีมนี้แต่ว่าคนไหนที่มีของแล้วก็จัดทีมตามนี้ได้นะครับหรือว่าคนไหนที่เป็น main ทีมของคิงฟ้าปีกเนี่ยก็จัดตามนี้ได้พลังต่อสู้ผมก็จะอยู่ที่ 100,000 ไม่ใช่ 190,000 สิ ผมจะกินอาหารเป็นประเภทโจมตีแล้วกันนะครับก็อยู่ที่ 174,000 นะฮะ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะคือก็พร้อมโดนตีก่อนนะครับทุกคนมาส่วน quest ก็จะมีตามนี้นะครับมีทั้งหมด5 quest ใช่ไหม5 quest ถ้าผมทำเนี่ยทั้งหมดแล้วเลยเนี่ยนะครับถ้าผมจบภายใน3 turn ได้เนี่ย quest มันจะมีโอกาสเสร็จนะฮะส่วนของรางวัลที่ได้ก็จะเป็นในส่วนของหัวมงกุฎคิวปิ้ง น่ารักจัดเราก็ไปลองเชิงกันดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงมาครับลืมเลยลืมบอกไปเลยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนของด้วยลืมเปลี่ยนของ <laughs> เกือบไปแล้วจานไอ้คิงฟ้าเนี่ยผมใส่เป็นโจมตีนะครับผมจะเอาตัวของไอ้ของสักตัวหนึ่งอะมาใส่นะฮะ เอาเป็นตัวของเคียวไหมเดี๋ยวก่อนนะดูก่อนว่า ของอันไหนมีพลังโจมตีเยอะสุดนะฮะก็มาใส่ตัวนั้นนะ อันนี้แล้วกันนะครับได้อยู่นะครับ1ตัวนะคิงฟ้าปีกพลังโจมตีอยู่ที่ 17,000 เลยแล้วก็ป๋าเฉอะวันเนี่ยจะอยู่ที่ 18,000 ก็เป็นทีมตามนี้เลยเชื่อมั่นในตัวของฟลาวดินของเราไปครับผม เราพร้อมโดนเปิดก่อนเสมออยู่แล้ว เราเป็นสายตั้งรับไงวันนี้นะครับมาโชว์ทีม showcase ให้ดูแล้วกันว่าทีมคิงปีกมันก็ยังไหว นะครับถ้าของไหวด้วยนะถ้าของไม่ไหวก็ไม่ไหวนะครับตอนนี้ มาครับ โกเทอร์จะได้เปิดก่อนนะฮะ เราก็ให้เขาเปิดก่อนมาเลยอย่าลืมกด auto ออกด้วยนะทางขวาอย่างนั้น บอกเลยว่าเพลิน มาตีฟาวดินมาเลยว่ะแล้วก็เลื่อนขั้นการ์ดมาเลย มันต้องอย่างนั้นดิครับ มันต้องอย่างนั้นดีครับ เขาก็ใบ้ skill เรามานะ แต่ก็ยังดีที่ไอตัวฟลาวดินมันมี skill ลบ debuff นะครับจาก passive เมื่อตัวของฟลาวดินตายเนี่ยมันจะเพิ่มเกรดเรา5ลูก แล้วมันจะล้าง debuff ด้วยนะฮะนี่เป็นข้อดี มาซึ่ง turn นี้เนี่ยเราจะกางอาณาเขตว่ะ เราขอตีไปก่อนนะครับ ulti ไปแล้วก็ตามด้วยนี่ไปเลยนะฮะแล้วก็ใช้คิงเนี่ยตีไปอย่างนี้นะครับ มา ขอ ulti เบิ่มเบิ่มทีหนึ่งขำๆไปหนึ่งทีไงแล้ว300,000แล้วก็ขอต่อยแรงๆขอหนึ่งทีได้ไหมแล้วแล้วก็ไป debuff ไปไม่เข้าแต่ก็จะเอาแล้วก็กางอาณาเขต
無量空処。
ปับ เป็นไง ผมบอกเลยผมมาตัวกลางอาณาเขตเป็นไงฮะเรียบร้อยนะครับ phase แรก นี่คือ turn แรกนะไม่นับเรานับไหม turn แรกของอีกฝ่ายเรานับไหมไม่นับเนาะก็เป็น turn แรกแล้วกันนะครับผมได้เล่นเป็น turn แรกนะรอบนี้ เข้า turn ที่2เนี่ยอาณาเขตมันจะยังอยู่นะครับเห็นไหมบนตัวของบอสเนี่ยตรงขาเนี่ยจะยังอยู่นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า buff นี้เลยของคิงนะเนี่ย นะครับอ่ะ buff นี้บึงพิษมันไม่ใช่ debuff อีกฝ่ายแต่ว่ามันจะ buff ตัวเองแล้วก็เสกบึงพิษไปให้อีกฝ่ายมันเป็นข้อดีตรงนี้แหละพอเข้า turn นี้เนี่ยเราก็จะลาจากเกาเทอร์เราละ ได้ข่าวว่าเราแบบคิวปิ้งใช่ไหม ก็ลาก่อนละกันนะเกาเทอร์หวังว่าเราจะไปสบายนะ ulti ของเชอร์วันไปเลยอย่างเท่ครับผมชุดซานตาคลอสด้วยคุณลุงมาส่งของขวัญแล้วยังไงครับผม skip โชว์เลยแล้วก็ป้าบไปอีกทีนึง ป้าบเรียบร้อยนะครับอย่างไวคือเป็นทีมที่ฟาร์มไวมากคนไหนที่แบบขี้เกียจฟาร์มแล้วมีทีมนี้อยู่เนี่ยก็ใช้ทีมนี้แหละนะฮะแค่2 turn เท่านั้นกดมือแบบแป๊บเดียว2 turn ก็จบแล้ว เดี๋ยวผมจะลองตัวอื่นบ้างนะบางคนอาจจะแบบไม่มีป่าเฉอะวันว่ะพี่จะเอาตัวไหนแทนได้บ้างเดี๋ยวผมจะลองตัวอื่นแล้วกันแต่ key หลักอยู่ที่คิงนะ คิงต้องมี ulti ที่เต็มหรือว่า5ขึ้นไปนะครับ ลองใช้เป็นตัวอะไรดีอะ ลองใช้เป็นตัวเดียเน่แล้วกันนะครับเราใช้เดียเน่นะรอบนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนของก่อน โอเคมาเราไป test ทีมที่2กันนะอันนี้คือแบบในกรณีที่ไม่มีป่าเฉอะวันแต่ว่าต้องมีคิงฟ้าปีกนะบอกก่อนอย่างนั้นนี่คือเล่นไม่ได้นะทีมเนี้ยต้องไปเล่นทีมอื่นนะครับ อีกฝ่ายก็ได้เปิดก่อนตามระเบียบตีมาครับโอเคการ์ดก็ถือว่าขึ้น ก็พอเล่นได้อยู่นะ ตีคิงว่ะ เอาเรื่องแล้วก็เลื่อนขั้นแบบหมู่มาแล้วก็ปาดมาอีกรอบหนึ่งโอเคเดฟลอสตายแล้ว ต้องมีเดฟลอสกับคิงนะครับในด่านเนี้ยอย่างนั้นคือเล่นทีมอื่นดีกว่านะพอเข้า turn นี้เราก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับใช้คิงเปิดอาณาเขตไปก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วยคิงต่อยไป แล้วก็ตามด้วย ตัวของคิงเนี่ย skill นี้ไปเหมือนเดิมนะครับเราก็จะ GG ละนะฮะไป กลางอาณาเขตโชว์ไปหน่อยบึงพิษ
無量空処。
ปับโอเค 350,000แล้วก็ขอต่อยหน่อย นี่ไงแล้วก็ตีไป1ทีขำๆแล้วพอเข้า turn โกเทอร์เนี่ยก็จะตุ้มนะฮะ phase แรกก็ easy มาพอเข้า phase 2มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้เดียเน่นะตีไปอย่างนี้เลย แล้วก็ตามด้วย คิงแล้วกัน มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะตีไปก่อน ขอเบิ่มเบิ่มไปเดียเน่สักทีหน่อย สักทีหน่อย500,000กว่าแล้วก็ตีไป skill เดียว ลาชิล็อก ปาบ มันก็ได้อยู่แต่มันก็แบบค่อนข้างเบานิดหนึ่งนะ ไม่เป็นไร เกือบตายเป็นไง บอกเลยเจ็บๆนะฮะเจ็บๆไหมล่ะเกาเทอร์ เอาอีกแล้วตีมาโย่ มา โย่เก่งแล้วก็ตีเจริโก้มาว่ะโอเคบึงพิษหายไปแล้วแต่ว่า turn นี้ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดแล้วบอสนะฮะ เราก็ตีไปเลยนะ ไปครับผมหินกระหน่ำโชว์ไปหนึ่งทีแล้วก็ขอปาดหน่อยเดียเน่บอกว่าขอตีหน่อยเรียบร้อยนะฮะ ทีมที่2ก็ easy เหมือนเดิม ก็ตะโยในตำนานโอเคนะฮะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะทีมฟาร์มของพี่พี่ก็ใช้ทีมนี้แหละฟาร์มดันโกเทอร์นะครับบอกเลยนะมันง่ายมากแล้วก็ไวมากด้วยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าตัวของคิงฟ้าปีกเนี่ยควรมีของระดับหนึ่งแล้ว ulti ควร5ขึ้นไปแล้วก็ตัวของฟาวดินเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ตัวของฟาวดินตายง่ายที่สุดนะครับจะเล่นง่ายนะด่านนี้เพราะว่าบอสเปิดก่อนไงมันตีเราชัวร์นะครับ turn แรกพอฟาวดินตายเนี่ยอาณาเขตของคิงก็จะมาแล้วทีนี้เราก็เล่นง่ายแล้วโอเคทุกคนคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้นะก็มาลงบอสเกาเทอร์ให้ดูหลังจากที่เคยทำคลิปเซิร์ฟเกาหลีไปแต่นั้นคือเป็นวิธีการตีปกติไงสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีของมากนะครับก็เป็นวิธีนั้นแหละแต่ว่าคนที่มีของแล้วแล้วแบบขี้เกียจฟาร์มก็ใช้ทีมนี้ได้นะครับบอกเลยว่าง่ายมากโอเคคลิปในวันนี้ก็พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปไลน์หรือว่าจะเป็นเกมไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม